โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมดีเจPAP HUMNOYนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนะครับผม วันนี้เราจะมากันนะครับทุกท่าน วันนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในครัวคุณแป๊บนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เรามาถ่ายครัวคุณมุกนะครับ
โอ๊ยพูดอะไร มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เปิดคลิปไง
อ่าไม่รู้เรื่องเลยเรา
สวัสดีครับ อยู่กับผมดีเจPAP HUMNOYครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายครัวคุณมุก วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
ทำน้ำพริกหมูทอดหมูสามชั้น
อ่า
เออ
ไปลุยโก้ลุย
ค่ะเรามาขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมอาหารกันนะคะมีหมูแล้วก็มีโอเค
ทำอะไรอ่ะ
มะเขือเทศ มีมะเขือเทศแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีมะขามเปียกแล้วก็หมูสามชั้นที่เราจะเอาไปหมักแล้วก็เอาไปทอดนะคะพริกป่นนะคะมีน้ำปลาผงชูรสอะไรก็ใส่ไปหมดทุกสิ่งอย่างก่อนอื่นเราจะต้องรวนหมูก่อนแล้วก็ต้องน้ำนะคะน้ำก๊อกได้ไม่เป็นไรเวลากินแล้วเราก็ต้องขี้ออกถ้าเรากินอาหารที่เป็นพิษเราก็ขี้ออกถูก
Okay.
ใช่
เปล่าเราก็จะไม่อ้วน
ก็คล้ายๆเหมือนแบบว่า พอเรากินข้าวแล้วเราต้องขี้แล้วพอขี้แล้วมันก็กินข้าวแล้วข้าวขี้ใช่ปะแล้วเราก็ไปกินขี้กับข้าวใช่ปะ
อ้าวไม่ใช่ เราก็จะใส่น้ำปลาไปนะคะ
ใส่น้ำปลาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเพื่อที่หมักหมูให้มันแบบมีกลิ่นน้ำปลาแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ
เวลาขับรถตกน้ำเนี่ยต้องเอาพกไปด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ผงชูรส
มันจะได้ไม่จมใช่ปะ
ใช่
อุ้ยไม่ใช่แล้วเราก็ใส่น้ำตาลอ่าน้ำตาลใส่หนึ่งช้อนนะคะให้มันมีรสหวานนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยเอากูว่าแหละมันคือโบเปิดให้กู อ่าแล้วเราก็ใส่ลงไปนิดนึงแป้งโคคิแล้วก็ขยำหมูเลยขยำให้มันเข้าเนื้อนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่หมูสับลงไปในนี้อ่าใส่ลงไปเลยอันนี้มันคือขั้นตอนการรวนหมูนะคะรู้ปะหมูเนี่ยมันเจ้าชู้นะไม่เคยจับได้เลย
เจ้าชู้ยังไงอะมุก
หมูสับไง สับรางไงสับรางบ่อย
โอเคโอเค
เอ อ
หมูสับรางครับผม
เออสับรางเก่งไง
อืม เอาไปหนึ่งมุก
ในนี้นะคะเราก็จะใส่รสดีลงไปนิดนึงซอสนะคะแม็กกี้ใส่หรือเปล่าไม่รู้แต่ใส่ไปเถอะ กินได้ก็กิน
ถ้ากินไม่ได้
ก็ต้องกิน เอาหมูไปแช่ในช่องฟิตค่ะแล้วก็เอาน้ำเอมะขามเปียกนะคะขยำเพื่อที่ให้น้ำเปรี้ยวมันออก
จริงๆไม่ต้องขยำก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เอามุกไปแช่ก็ได้แล้วเนี่ย มุกไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่นะ
หาว่าวนะสูหาว่าวกูบอาบน้ำถามเจ้าของเบิงที่หลังมึงอาบบอกูอาบบ่อยกว่ามึงอีกบักแป๊บเอ้ยบักฮัมเอ้ยน้อ
<laughs> งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ได้ปะ
ได้ได้ โอเคหมูไปถึงไหนแล้ว
หมู พอแล้วพอแล้วเท่านี้พอแล้วแล้วก็เบาแก๊สลงมาแล้วเทใส่ถ้วย
หอมมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมไม่ต้องผัดแล้วมากินแบบนี้เลย ต้องมาดูเลยขั้นตอนนี้สำคัญ
ทำไมเหรอ
เราก็เอานี่เลย ใส่นะคะไม่ต้องเอาน้ำมันใส่นะคะน้ำหมูไม่ต้องเอาทิ้งให้เอาน้ำหมูเก็บไว้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่อีกตอนนี้เราต้องเอาหมูมาตำก่อนแล้วเราก็ใส่พริกป่นลงไปแล้วแต่ใครจะกินเผ็ดกินไม่เผ็ดนะคะแต่หมูกินเผ็ด
ใส่ไปกี่ช้อนครับผม
เมื่อกี้ใส่ไปห้าค่ะ
ห้าช้อน
ใช่แล้วเราก็ใส่หัวหอมนะคะบีก่อน เนี่ยแหละมันถึงเป็นน้ำพริกหมูไม่ใส่กระเทียมนะคะ
ทำไมถึงไม่ใส่กระเทียมเหรอ
กูไม่รู้แม่กูตามมาแบบนี้ อ่าตามเลย
ตำตำมายาปอกปอก พอแล้วไอ้ตากูได้แดกวันไหนเนี่ย
แล้วเราก็จะเอาไปผัด โอ้ยหาหมูไม่เจอเลยอ่ะ
มึงจะไปสิงที่ตู้เย็นไงออกมา
ก็มันร้อนอ่ะอ่านี่หมูหมูหมูมาแล้วนะคะนี่เราก็ใส่แป้งลงไปอีกรอบไม่ต้องใส่เยอะนะคะเสร็จแล้วกูจะสิกูสิเฮ็ดเท่จังใส่ละบัดนี้ เออเป็นไงน่ากินไหม
สุดยอดครับ
คอยดูแล้วมันสิแตกปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
อันนี้ใส่อะไรไปครับ
ใส่หมูที่เราตำไว้ อ่าเริ่มจางกันแล้วใช่ไหม
อืม
นั่นแหละมันจะอร่อยเอ้ยลืมอันนี้นะคะเราต้องใส่รากผักชีไปด้วยเราต้องเอาไปทุบก่อนนี้
อ๋อเมื่อกี้ลืมใส่รากผักชี
ใช่ลืมใส่รากผักชี
อันนี้คืออะไรวิธีเร่งรัด
เป็นการทำอาหารที่เรียกว่าโสนะคะ
โสอร่อยเหรอ
สกรก แล้วก็คนหมูไปด้วยแบบนี้ เมื่อเราผัดไปสักพักหนึ่งนะคะให้เครื่องมันคลุกเคล้าเราก็ใส่น้ำอันนี้ของเราลงไป
น้ำอะไรครับ
น้ำซุปที่เรารวนหมู แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะเพื่อให้มันเปรี้ยวไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดนึงก็พอพอเสร็จปุ๊บเราก็ปรุงค่ะนี่เลยผงชูรสหนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้ใส่ไปเลยน้ำตาลหนึ่งช้อนรสดีไม่ต้องใส่แล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลา อันนี้คือปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะอันนี้คือเป็นสูตรคุณแม่ที่สืบทอดมาจากคุณยายเลยนะ
ดูมีราคา
ใช่ เราก็ใส่นี่น้ำมะขามเปียกของเราต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะอันนี้คือจำเป็นเลยอ่าใส่ลงไปก่อนหนึ่งช้อนค่อยๆใส่นะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปอย่าใส่อย่าอุ้ยแม่หกเอาเอาเอารู้ป่ะเสาเนี้ยมันดีอย่างเงี้ยเวลาทอดอะไรก็ช่างอะไม่เชื่อดูดิ เห็นว่าไม่กระเด็นใส่หน้ารู้หรือยังว่าเสานี้มีประโยชน์นะ อันนี้ก็เป็น signature อีกอันนึง ถ้าบางคนไม่ชอบใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็ไม่ต้องใส่เพราะว่ามันอร่อยแล้ว
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นบ้านมุกอะต้องใส่น้ำปลาร้า
Okay.
นิดนึงนิดนึงเพื่อให้มันนัวนะคะ อันนี้เราปล่อยเราให้มันเดือดนิดนึง อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร มึงเป็นอะไร
เฮ้ยเป็นไร
มันเดือดใส่เราอะ
ไม่มึงอะเป็นอะไร
มาแล้วก็เตรียมใส่จานนะคะหนึ่ง นี่คือน้ำพริกหมูสูตรคุณแม่พยอมนะคะ
I don't need no sleep, 'cause I'm already dreaming, already dreaming. Say.
โอ้ยมาแล้วหิวหิว
โอ้ยหยุดหยุดหยุดเลย
อะไรกะ
ไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมากิน มึงไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วไอ้แป๊บ
สามวันเลยเหรอ
สามวันแล้ว ไปอาบน้ำก่อนไปไป
กินหน่อย
โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอีกอะ
เอาอันนี้ไปอาบด้วยเนี่ยเอาอันเนี้ยไปขัดด้วยเอาไปเอาไปที่ใครจะได้ออก
เรื่องมากชิบหาย
เออไปเร็วๆบ่นมาก สครับสปาบ้านทุ่ง สมุนไพรแน่นกระปุก ทั้งขมิ้น ไพลธนาคา และอื่นๆอีกมากกว่า สิบสอง ชนิด สูตรลับเฉพาะแบรนด์ ขัดแล้วแตกตัวเป็นน้ำนม ขัดแล้วผ่อง ขัดแล้วใส ขัดแล้วผิวเนียนนุ่มไม่แห้งกร้าน ไม่แสบผิว ที่สำคัญหอมสมุนไพรมาก ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท น้ำนมออย ช่วยเคลือบผิวไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื่น และบำรุงผิวให้มีผิวขาวใสสุขภาพดี ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใส และแลดูอ่อนเยาว์ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใครสนใจเปิดบิล จะได้ถ่ายรูปคู่กับแพทณปภา อ้าว
โอเคเสร็จแล้ว เอา
เป็นอะไรเนี่ย
ยังโอมไงกำลังมาทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครห้ามันได้ตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเฮ้
โอ้ย ยังไม่นอ
ตอนนี้ยังไม่นอนเลยสิบโมงเช้า
น
หน่อยโอ้มา
กินข้าวกินข้าว กินข้าวขอร้อง
อย่าคุ้มหมดนะ
พอไหม
เป็นโจรเลยอ่ะ
เอาแค่ไว้ตรงจมูกก็พอนี่แล้วก็กินข้าวมองเห็นนะนะ
เฮ้ยน้ำพริกหายไปไหนวะเธอ อ๋ออยู่นี่ ข้าว
เอาออก
โอเคโอ้ยเทม เรามาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนลุยขำอะไรมุก ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใจ เจ้าเจ้า คนเขาขอมาอยากให้มุกหมวยพูดอีสานมากกว่ารีวิวน้ำพริกหมูหน่อย
อืมสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาพบกับมุกหมวยแล้วจ้าน้ำพริกหมูสูตรคุณแม่พยอมแซ่บอีหลีเฮ็ดเองกับมือแล้วจ้าต้องกินกับผักสดด้วยจ้าแล้วก็มีนี่หมูสามชั้นแซ่บไหมคะ
แซ่บอีหลี
อืมแซ่บอีหลีไงแซ่บนี่กูเป็นคนทำอีหลีไม่ได้ทำกูทำ
เอาเหรอ อ๋อแซ่บอีหมูก
แม่นแล้ว
แม่นโลด
อีหยังละบัดนี้
กูไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ผักชี
สัตว์
ฮะ เราขอกินข้าวก่อนได้ไหม มึงเป็นอะไร
หมูถามฉัน
ฉีกมุกกุยค่ะ
เมื่อกี้ตกใจผักชีอยู่ที่
เหรอ
เฮ้ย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 
อะไร
ฮะ
อะไร
มาตกใจไว้เฉย
ไอ้เหี้ย
ซ้อมตกใจไว้ก่อน
กู กูตกใจ
ต่อซ้อมตกใจไงเผื่อเธอจะเล่นผักชีต่อไง
เดี๋ยวบ้าไม่เล่นแล้ว
อ๋อจะได้ไม่ต้องตกใจอีกไง
อืม
โอเคนั้นจบแค่นี้ดีกว่า
เราไปกินกันต่อ
ฝากไปด้วยนะครับผมครัวคุณมุกครับผม อี พี ที่แล้วครับเราลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับผม อี พี สามนะครับผมรอดูได้เลยปีหน้าครับ ไม่เราลงปีต่อปีไง อี พี ของเราอ่ะ
เนื่องจากมันฮอตฮิตคนเขาอยากดูจัดไงเราเลยแบบสร้างปีเดียว
ใช่ ใช่ปีละคลิป
อืมปีละคลิปใช่ที่ไหนล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำมาเรื่อยๆครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย